เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินไปตามวัดวาอารามต่างๆ ก็จะมีราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัย ทุกวัดทั่วพระราชอาณาจักรเนี่ยจะทรงเลือกพวงมาลัยจากที่ราษฎรถวายเนี่ยมหาดเล็กจะใส่พานตอนขึ้นไปถึงพระอุโบสถ แล้วก็จะทรงเลือกมาหนึ่งพวงนำไปถวายกับองค์พระประธาน พวงมาลัยอื่นๆที่รับจากทุกวัดเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้นำไปตากแห้งบนดาดฟ้าชั้นสามของพระที่นั่งในพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ถวายกำดอกบัว ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยอะไรก็ตามในวัดทั้งหลายเนี่ยไม่ให้ทิ้งเลย ตากแห้งแล้วบดเป็นผง เอาไว้เป็นมวลสารสำหรับสร้างพระสมเด็จจิตรลดา ยังทำอยู่มาโดยตลอดรัชกาลถึงแม้จะไม่ได้กดพิมพ์แล้วในระยะหลัง แต่ก็ยังเก็บมวลสารเหล่านี้เอาไว้หมดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญ คือไม่ได้ละเลยของที่ราษฎรถวาย
ก็เวลาที่ราษฎรจะถวายเนี่ยถวายด้วยใจ
ด้วยใจ เพราะฉะนั้นก็ทรงทรงรู้คุณค่าของเหล่านี้